เฮ้ย อย่าแซงสิ อืมไม่เบรกให้มึงมึงตายมึง
Fast Mania.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันเย้ เอา FortunerLegender ไปขึ้นเขาใหญ่ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาใหญ่แล้วนะครับกำลังจะขึ้นเขาใหญ่นะครับก็จากที่การที่เราขับมาจากขอนแก่นนะฮะก็สามร้อยประมาณสามร้อยกิโลนะครับ ก็ feeling เนี่ยในการขับของวันนี้ก็สัมผัสได้ก็คือที่เด่นๆเลยนะ คืออัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยคือแรงเหลือเฟือจังหวะการแซงตอนที่เราเดินเติมความเร็วอยู่ที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเราสามารถเติมคันเร่งได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับไปหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าสบายนะครับแบบรถกำลังเหลือๆผมว่าแบบ โอเคแบบ กำลังดีมากรถคันนี้แบบว่า อืมสมเป็นบิ๊กเบิ้มของ Fortuner นะครับ แล้วก็แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ยังผมยังเห็นคือเรื่องเสียงเสียงของเครื่องยนต์เนี่ย มีเสียงของเครื่องยนต์เข้ามาในห้องผู้โดยสารเนี่ยผมว่ายังผมว่ายังยังยังการเก็บเสียงผมว่ายังยังทำได้ไม่แบบ น่าจะ ได้ดีกว่านี้นะเพราะแต่ว่าเพราะว่าเสียง เสียงของเครื่องยนต์เนี่ย ยังมีเข้ามาในในห้องโดยสารนะครับเสียงของเพราะว่าเสียงตัวเนี้ยเสียงเครื่องยนต์ตัวของ Legender เนี่ย แล้วผมว่ามันดังดังดังอยู่นะครับดังในระดับหนึ่งนะ ครับเราก็ขึ้นมาถึง ประมาณกลางเขานะครับ ก็ด้วย พละกำลังของเครื่องยนต์ที่มันมีเหลือเฟือนะครับผมว่าตอนนี้ขึ้นเขาสบายมากเลยนะฮะแล้วก็วงเลี้ยวกันพวงมาลัยเนี่ยแบบว่าแต่ว่าเออเข้าโค้งสบายนะเนี่ยนะฮะ คือรู้สึกว่าแม่นดีนะในโค้งเนี่ย คือเนียนๆแล้วก็ พลังเหลือเฟือครับคือจะชันแค่ไหนผมว่า ไม่น่ามีปัญหาสำหรับตัว Legender สองจุดแปด นะครับ โฟร์ wheel เนี่ยแบบ เหลือๆเลยพละกำลัง เหลือเฟือ นะครับกับตัวนี้ เรื่องของเกียร์นะครับก็ถ้าเราใช้แบบโหมดออโต้ตลอดนะครับ ก็มันก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของของของเกียร์ที่ทำกล่อง อี ซี ยู ทำงานเนี่ยด้วยสมองกลของมันเนี่ยผมว่าก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับก็ ทันใจทันใจแต่คันนี้มี Quick Shift นะครับถ้าเราอยากรวดเร็วทันใจปั๊บเราปัดมาเลย เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำอะไรไม่เป็นเราก็ใช้โหมดออโต้นี่ก็ มันก็คำนวณได้เหมือนกันฮะสบายสบายขึ้นเขาได้สบายครับ ตอนนี้เราเป็นจังหวะลงเขานะครับ ก็เราก็ใช้เกียร์ D ปกตินะครับหมดเป็นออโต้ปกตินะครับเนี่ยตอนนี้ engine brake ทำงานพอเราแตะเบรกเข้าไปเพิ่มนะครับ engine brake ก็จะเพิ่ม ตัวของรถเนี่ยก็จะ change เกียร์ลงมาเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เรารู้สึกไม่มั่นใจเราก็ตบเกียร์ลงมาได้นะครับ ยิ่งก็จะก็จะเป็น engine brake ที่ที่หนักหน่วงมากขึ้นเนี่ยตอนนี้กำลังลงนะครับ นี่เราแตะเบรกแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ engine brake ก็ทำงานนะครับ นะฮะเห็นไหม change change เกียร์แล้ว อ่า เนี่ย change เองเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันมากขึ้นเราก็สามารถ ตบเกียร์มาเกียร์ S ได้นะฮะอ่า เป็น เอส สาม นะฮะ เอส สอง นะครับ เพื่อที่จะให้ Engine Brake ที่มันมากขึ้นนะครับ นะฮะแต่ผมบอกว่าคือการทำงานของระบบเบรกกับระบบเกียร์ระบบเกียร์นะครับ ระบบเบรกกับเกียร์ของ Legender เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าโอเค เราแตะเบรกแตะปล่อยแตะปล่อยไปอ่ะได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะตื่นเต้นหรือทำทำอะไรไม่เป็นเกี่ยวกับเกียร์เลย เราก็ค่อยๆเลี้ยงแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ ลงได้สบายครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าระบบเบรกดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดการลงเขาที่ลาดชันมากๆนะครับ ก็อาจจะต้องมีการใช้ เกียร์ช่วยนะครับ แต่บอกว่าคือถ้าเกิดเราไม่ได้ขับเร็วอันนี้จังหวะนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ใช้เกียร์ D ปกติ แต่คือเราก็ใช้เป็นเบรกนะฮะ แตะปล่อยแตะปล่อยได้นะครับ ก็จะประคองรถได้ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ Engine Brake ก็ได้นะ เพราะว่าตัวรถ เขาตัวกล่องกล่อง อี ซี ยู เนี่ยเขาก็คำนวณมาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ตอนนี้เราก็มาถึง บนยอดของเขาใหญ่นะครับ กับ Legender สองจุดแปด โฟร์ Wheel Drive เนี่ยแบบ สบายมากเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนเรื่องของการขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะฮะ ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือกำลังมันเหลือเฟือมาก อ่าแต่สิ่งที่สังเกตได้คือจังหวะที่ลงเขานะฮะ นี่เราใช้โหมดตัว D อย่างเดียวเลยนะครับ ออโต้ล้วนๆ ไม่ได้ change เกียร์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จังหวะที่เราลงเขานะ ก็คือเวลาลงปั๊บเนี่ยเราแตะเบรกนิดนึงปั๊บ engine brake ก็จะ change เกียร์ก็จะ change เกียร์ขึ้นมาของมันเองเลยนะครับ ก็เป็นระบบที่บอกโอเคทำได้ฮะทำได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องโอเค ไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับ เราก็ใช้ให้รถรถของเราเนี่ย ฉลาดแล้วเราก็ให้มันช่วยทำนะครับ ครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ Toyota Khonkaen นะครับ ที่อุปการะเอื้อเฟื้อนะครับ รถให้มาทดลองขับขึ้นเขาใหญ่ดูนะครับอันนี้ฮะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกับ Fast Mania ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Fast Mania.
ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะทางทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ขอนแก่นไปเขาใหญ่นะฮะ แล้วก็เขาใหญ่กลับมาขอนแก่นนะฮะ เราจะจับอัตราที่หัวจ่ายตัดเลยนะครับ ตอนแรกเราเติมไปเนี่ยน้ำมันเต็มถังนะครับ แล้วก็ทีนี้มาคือตอนนี้ก็จะเต็มถังอีกครั้งนะครับ เราจะดูว่าเราจะได้กี่กิโลลิตรนะครับ หัวจ่ายตัดแล้วนะครับ ห้าสิบแปดจุดเก้า นะครับ ห้าสิบแปดจุดเก้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ อัตราสรุปการสิ้นเปลืองให้ดูนะครับ โอเคครับ
ตัวเลขที่ได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าทำได้ดีในเครื่องยนต์ สองพันแปด
Fast Mania.